นี่เป็นตู้หยอดอาหารปลาของกิจกรรมพัฒนาชุมชนประมงนะคะ มีสองช่องให้เลือกค่ะ ก็คือ ยี่สิบ บาทแล้วก็ สิบ บาทนะคะ สิบ บาทก็จะได้นิดนิดเดียวนะคะ ถ้า ยี่สิบ บาทก็จะได้เกือบเต็มถังเลย
I don't know.
นี่เราก็ลองหยอด สิบ บาทก่อนนะ คะ
Of course, the water's not moving real fast.
พอได้อาหารแล้วเราก็จะมาเริ่มให้อาหารปลาเลยค่ะ ดูสิคะมีเยอะขนาดไหน โยนไปแล้วนะคะ เยอะไหมคะ ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะคะ ปลากด แล้วก็ปลากระดี่ค่ะ สตังก็มาด้วยนะคะวันนี้ น้ำก็จะไม่ใสมากนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตก พอฝนตกมันก็น้ำจากบนดอยก็ลงมานะคะ ก็เลยทำให้น้ำแบบจะมีสีขุ่นๆนิดนึงค่ะ อาจจะเห็นตัวปลาไม่ชัดนะคะ บริเวณที่ขวัญให้จุดแรกเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ปลาชุกชุมมากนะคะ ทีนี้ขวัญก็จะเดินต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้อีก ก็ยังพอมีนะคะ ย้ายจุดให้นะคะ ดูสิคะว่าปลาจะตามมาหรือเปล่า มีสะพาน มีเอ่อชิงช้าให้นั่งเล่นนะคะ มีศาลาให้พักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวหยอดอีกจุดนะคะ ว่าจะตามมาไหม อืม มีตัวสองตัวเองนะคะ แสดงว่าปลาบริเวณนี้มีน้อย ยิ่งเดินห่างออกไปก็น่าจะน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ คือ มันจะมีสะพานที่เลียบคลองไปนะคะ ยาวประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ค่ะ จากจุดแรกที่เราให้อาหารปลานะคะ นี้ขวัญก็จะเดินต่อไป เนี่ยค่ะ เป็นทางเลียบคลองไปนะคะ ยาวมาก อันนี้ก็จะเป็นศาลานั่งกินลมชมวิวไปนะคะ ให้จุดนี้ว่ามีไหม เงียบ อ๋อ มีอยู่ตัวหนึ่ง ปกตินะคะ ถ้าเกิดน้ำใสเนี่ย ขวัญเคยทดลองแล้วนะคะ ปลาจะตามมาเลยค่ะ ฝูงที่เราให้จุดแรกนะคะ มันก็จะค่อยๆตามขวัญมาพร้อมกับอาหาร แต่เนื่องจากน้ำขุ่นหรือว่าอะไรไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า เขาก็จะกระจุกตัวกันอยู่ตรงบริเวณแรก ไอ้แรกที่เราให้อะนะคะ มีกล้วยไม้ให้ชมด้วยค่ะ เดินต่อไปนะคะ ขวัญแพลนว่าจะให้ตรงกลางสะพานนะคะ ดูซิว่าจะมีปลาอยู่กลางสะพานไหมนะคะ เพื่อนๆมาดูเดากันว่ามีปลาไหมนะคะ กลางสะพานเลย กลางลำคลองเลยค่ะ เอาละนะ หยอดไปแล้วนะ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ แสดงว่าเขากระจุกตัวกันอยู่ตรงจุดแรก นี่ค่ะ วิวนะคะ รอบๆ ขวัญชอบมาที่นี่มากค่ะ ก็คืออาทิตย์อาจจะอาทิตย์ละสองครั้งมาให้อาหารปลานะคะ ถือโอกาสเดินเที่ยวเดินเล่นบ้าง น้ำเต็มคลองเลยนะคะ เพราะว่าฝนตก บริเวณนี้นะคะ ระยะห่างไม่แน่ใจว่าประมาณหนึ่งกิโลหรือเปล่าคะ เขาห้ามจัด จับปลานะคะ คือใครจะมาตกปลาบริเวณนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า มันเป็นของกรมประมงอยู่นะคะ ดูแลอยู่ ค่ะ เพื่อนๆที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ